gpx สวัสดีครับ สวัสดีชาวบิ๊กไบค์ทุกคนแฟนๆ gpx นะครับวันนี้ผมจะมาถ่ายอัปเดตรถในตอนนี้นะครับ ของแต่งก็นิดหน่อยครับ ท้ายสั้นเอยท่อเอยแล้วก็หลอดพรบก็จะเป็นน็อตที่คิวนะครับ ของแต่งก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่งนี้หน่อยๆนะครับ หมวกกันน็อกก็ซื้อใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ ไอ ดี รุ่นสปาร์ตันนะครับ gpx คันนี้นะครับ ผมขี่ได้ประมาณ สองพัน กิโลแล้วขี่ไปไปมาๆนะ ไปโรงเรียนไปกลับโรงเรียนก็เกือบ ยี่สิบ กิโลนะครับ หนึ่งพัน กิโลได้ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เป็นตัวดีเลยนะครับ สามพัน เอ้ย สามร้อยแปดสิบ บาท เดี๋ยวเราจะมาไล่ของแต่งนะครับ ส่วนแรกเลยคือส่วนหน้านะครับ ผมแต่งอันนี้มาครับน็อตครับ ตัวผู้ตัวเมีย สี่ ตัวประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาท ตัวผู้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวเมีย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นน็อตไทเทเนียมนะครับ สีไทเทเนียม แล้วก็หลอดอันนี้ ยี่สิบ บาทนะครับ ถูกๆ แผ่นป้าย กรอบแผ่นป้าย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นท้ายสั้นแบบอ่าล็อกเอาไม่ใช่ไม่ใช่แม่เหล็กนะครับ เป็นแบบขันล็อกเอา อันนี้ประมาณเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ เจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็ทีเด็ดเลยครับ ตรงนี้ครับท่อครับ เป็นอาคาโพวิกนะครับ หาซื้อได้ใน Lazada นะครับหมวกกันน็อกตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลยนะครับ ถ้าใครอยากฟังเสียงตอนถอดจุกก็ไปฟังเอาในคลิปสั้นที่ผมลงไปนะครับ มา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลยนะครับ เนี่ยดูก็ได้ว่ามันกี่โลผมขี่มาเนี่ย สองพันสิบแปด กิโล ไม่ได้เอากล้องติดหมวกกันน็อกมานะครับเพิ่งเพิ่งซื้อหมวกกันน็อกมายังไม่เอาขากล้องมาติดเลย มาเดี๋ยวเราฟังกัน เสียงก็พอใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบิ้ลกันนะครับ หาที่วางหมวกกันน็อกแป๊บนะครับ วางไว้อย่างนี้แหละมา สองอ่ารอบที่ สี่พัน รอบครับ อ่าต่อไปก็เป็น หกพัน รอบครับ อ่ามันก็ดังแผลบๆนะครับ เพราะว่ามันมีจุกลดเสียงนะ แต่ถ้าถอดออกนี่ลั่นแน่นอนครับ บอกเลยว่าตำรวจมาทันทีครับ เพราะว่า แถวนี้เขาเคร่งครัดกฎหมายครับ ถ้าเสียงดังเดี๋ยวตำรวจจะปรับเอานะครับ ไม่เอานะครับ ผมก็เลยใส่จุกไว้นะ มาฟังรอบตัดสักหนึ่งรอบมา เดี๋ยวจะปิดคลิปเลยมา อ่า พร้อม สาม สอง ว้าว ปิดเครื่องก่อน มันอุณหภูมิมันร้อนแล้ว เดี๋ยวผมจะกลับไม่ได้ ถ้ามันร้อนนะ จะได้จอดพักสำหรับ GR สองร้อย อาร์ นะครับ ถ้าพบเจอผมที่ไหน แถวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ทักได้นะ พอดีว่าเดี๋ยวจะเอานำหมวกกันน็อกตัวนี้ไปติดกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคลิปคอนเทนต์ขี่ GR สองร้อย ไปโรงเรียน ก็สำหรับในคลิปนี้ผมอยากจะฝากอะไรทุกคนอย่างนึงนะครับ ขับขี่รถขับขี่ปลอดภัยนะครับ ไม่ควรขับเร็วนะครับ ถ้าไม่รีบจริงนะครับ แต่ที่จริงก็ไม่ต้องรีบหรอกครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับในการขับรถนะ ทุกวันนี้อุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ขับขี่รถควรขับขี่ไม่ประมาทนะครับ ขับขี่รถทีไรต้องใส่หมวกกันน็อกทุกทีนะครับ ป้องกันตำรวจปรับด้วยนะครับ และผมอยากจะฝากอย่างหนึ่งคือ ให้ทุกคนขับช้าๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุทุกวันนี้มันอันตรายมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กด like กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวคลิปคอนเทนต์ขี่ GR สองร้อย ไปโรงเรียนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ